สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็มีไพ่ Oracle แล้วก็ไพ่ Tarot เนาะ มาให้เสี่ยงทายกัน เดี๋ยวเราจะเป็นคนอ่านให้ฟัง ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเนาะ ใช้ความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าเพื่อนคนไหนผ่านมาแล้วรู้สึกว่า สิ่งที่เรากำลังจะอ่านเนี่ยไม่ใช่พลังงานของคุณเนาะ ก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ ก็ อันนี้เนาะไม่รู้พลังงานของใครเนาะ แต่ว่าเชื่อต้องเป็นพลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนั่นแหละที่เข้ามาฟัง แต่ อืม จริงๆแล้วอะถ้าเข้ามาฟังเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นพลังงานของคุณเนาะ อันนี้พลังงานสำหรับอนาคตเนาะ ตั้งแต่วันที่มาเห็น ไม่รู้แหละวันไหน วันนี้พรุ่งนี้ที่เห็นคลิปนี้ก็แสดงว่าเป็นพลังงานของคุณ ถ้าคุณเข้ามาฟัง เออ ก็นำไปปรับใช้เนาะ ไม่นำไปเครียดซีเรียสหรือว่างมงาย ใช้วิจารณญาณ <laughs> ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง โอ้ยพูดเร็วแล้ว อ่ะ เดี๋ยวให้เลือกสามกอง เดี๋ยวจะมีหน้าไพ่เนาะ เออ ให้เลือกก่อน หนึ่ง สอง สาม แล้วเดี๋ยวเราไปค่อยไปสับไพ่นิยมมูกับไพ่คำเนาะ โอเค กองที่หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเพื่อนที่เข้ามาดู อันนี้ยังไม่ได้เลือกนะ อุ้ย คนที่เข้ามาดูในคลิปนี้เนาะ ทุกคน คุณเป็นคนขยันหรือเปล่าช่วงนี้ เป็นคนมีวินัยเนาะ อืม สามารถทำชิ้นงานหรือผลงานที่ตัวเองชอบอะได้เป็นอย่างดี เออ มีวินัยเนี่ย ถ้าเรื่องเงินเนี่ยเก็บเงินเก่ง มีวินัยในการเก็บเงิน มีวินัยในการสร้างเนาะ แปดเหรียญเนี่ย ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะ ได้มาเพราะว่าเป็นคนขยัน ได้มาเพราะเป็นคนมีวินัย เป็นคนมีระเบียบเนาะ เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจ อืม มีความซื่อสัตย์กับงานที่ทำอ่ะ เห็นไหม แปดเหรียญดีนะ บางคนก็เก็บเงินเก่งด้วย หรือว่าทำงานเก่ง โอเค เพื่อนที่เลือกกองที่หนึ่งเลย Three of Wands กองที่หนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปอ่าน กองที่หนึ่งเนาะ กองที่สอง The Emperor ใครเลือกกองที่สอง Emperor นะคะ กองที่สาม Ten of Swords อืม ก็เพื่อนที่เลือกกองที่สาม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นิยมมูเนาะ สำหรับสถานการณ์ของคุณที่เลือกแต่ละกองแต่ละใบ กองละสามใบพอเนาะ พอรู้เรื่อง กองที่หนึ่ง กองที่สอง อ่ะ กองที่สาม ใต้ไพ่ใต้ไพ่อืม อันนี้พลังงานพลังงานรวมนะ ใต้ไพ่เดี๋ยวค่อยไปไปเปิด ตามกองเนาะ อ่ะเขาบอกว่าได้พระพิราบเนาะปางท่ารำบรมครูชะตาชีวิตนาฏศิลป์นี่ เพื่อนที่เข้ามาดูเนี่ย ส่วนมากน่าจะ อืม มีครูบาอาจารย์เนาะอืม อาจจะเกี่ยวข้องกับศิลปะ ชอบทำงานศิลปะ หรือว่าสิ่งที่ตัวเองชอบ สิ่งที่ตัวเองรักเนี่ย จะทำได้ดี อืม ประมาณนี้ มีครูบาอาจารย์อะอืม บางคนก็อาจจะซ่อนรูป อืม จริง บางคนอะไม่สวยไม่หล่อหรอก แต่ว่ามีความสามารถ คนก็จะมองว่ามีเสน่ห์ อืม แล้วก็ อืม เดี๋ยวเราจะรู้ว่าคนบางคนไม่ได้สวยไม่ได้หล่อเลย แต่ว่าเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนมีความสามารถเนาะ เป็นคนมี มี มี มีของในตัว มีครูบาอาจารย์ประมาณเนี้ย เออ อะ สำหรับเพื่อนที่เข้ามาดูตาม อันนี้พลังงานรวมเนาะ อาจจะเป็นของใครหรือไม่ ไม่ใช่ของใครก็ได้อะสำหรับคนที่เข้ามาดู อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำตาที่สามของเราเนาะ เปิดเพิ่มเติม นี่ยัง ยังไม่ได้เปิดอ่านนะ สำหรับทุกคน ก็เลือกไว้ละกัน หนึ่ง สอง สาม มาเลือกกล่องไหนเนาะ อ่ะ กล่องละสามใบ อุ้ย ใต้ไพ่อาฆาต อืม ช่วงนี้นะ บางคนเนี่ย ถ้ารู้สึกว่าชีวิตอะช่วงนี้ไม่ ไม่ดีเลย รู้สึกว่าสถานการณ์ไม่ ไม่ค่อยราบรื่นอะ ก็ไปทำบุญใส่บาตร หรือว่าถวายสังฆทานเนาะ หรือว่าสวดมนต์รักษาศีลห้าได้ก็จะดี ถ้าเราไม่มีเวลาไปทำบุญใส่บาตร ก็รักษาศีลห้า แล้วก็สวดมนต์นะคะ ก็พยายามทำให้ได้เนาะ ถ้าสำหรับเพื่อนที่ดีอยู่แล้ว ก็จะทำเสริมบุญเสริมดวงก็ได้ สิ่งที่เราพูดไปเนี่ย การสวดมนต์รักษาศีลหรือว่าทำบุญเนี่ย เออ ก็อาจจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้น ดีอยู่แล้วก็ดียิ่งขึ้นไป แต่ว่าคนที่รู้สึกว่าชีวิตไม่ดี ชีวิตไม่ราบรื่นอะ ทำแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น อืม ไม่ใช่ว่าทำวันเดียว หรือว่าทำเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนี้ย แล้ว อืม ชีวิตจะดีเลย ไม่ใช่ อาจจะค่อยๆดีขึ้น ให้ลองทำก่อน อืม จริงๆ มันดีจริงๆ สิ่งที่เราแนะนำเนาะ ก็ใช้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ เออ แต่ว่าเชื่อว่าเข้ามาดูอาฆาตมันมีเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเราไม่รู้ว่าว่าการใช้ชีวิตแต่ละวันนะเราไปเบียดเบียนใครหรือว่าไปทำให้ใครไม่พอใจ โดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้เนาะอ่ะเรามาดูกองที่หนึ่งเลย กองที่หนึ่งเนาะ Three of Wands บางคนเนี่ยกองที่หนึ่งเนี่ยช่วงเนี้ยกำลัง move on จากบางสิ่งบางอย่างอะเออหรือว่าหันหลังให้กับสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่หรือว่าอืมมีการพัฒนาแล้วประมาณนี้เนาะอาจจะจบสิ้นจากบางสิ่งบางอย่างไปแล้วแต่ว่าเหมือนไปเริ่มต้นใหม่อะหรือมีอะไรใหม่ๆให้ทำเนาะเออเนี่ยเหมือน move จากสิ่งที่คุณอาจจะทำสำเร็จแล้วหรือว่าอาจจะไม่สำเร็จก็ได้เนาะเออแต่มองว่าอาจจะเป็นการลงทุนอะหรือว่าเป็นการเรียนรู้อะสำเร็จไปแล้วเออแล้วก็รอคอยผลผลิตผลประโยชน์การติดต่อสื่อสารการเดินทางการพูดคุยอย่างเงี้ยอืมดีการเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งใหม่ๆก็จะดีกองที่หนึ่งแปะเซียนลงสีกองที่หนึ่งนะทำเลที่ตั้งทำมาหากินช่วยเหลือเนี่ยแสดงว่ากองที่หนึ่งเนี่ยบางคนอาจจะมองหาที่ตั้งทำเลใหม่ๆหรือว่าการงานใหม่ๆอืมอยากที่จะค้นหาหรือว่าอืมหาแนวทางใหม่ๆอ่ะเพื่อที่จะให้ชีวิตดีขึ้นเนาะเห็นปะดอกบัวเกิดขึ้นเหมือนอยากที่จะเจริญขึ้นน่ะเออบางทีสามสามไม้เนี่ยที่ได้เนี่ยหน้าไพ่เนี่ยบางทีคุณอาจจะเรียนรู้แล้วก็นำความรู้ไปพัฒนาหาสิ่งใหม่ๆเนาะมองว่าบางคนเนี่ยอาจจะทำมาค้าขายหรือว่ามองเรื่องธุรกิจเนาะแล้วก็หา passion หา partner อะไรประมาณเนี้ยเออเจ้าแม่หมาโจเนาะเนี่ยเกี่ยวกับการเดินทางจริงๆธุรกิจบริวารการช่วยเหลือรอดพ้นเนาะอืมเนี่ยคุณกำลังมองหาช่องทางใหม่ๆเหมือนคุณไปเรียนรู้ไปศึกษามาแล้วแหละอยากที่จะพัฒนาเนาะดิดตรงปินนักปราชญ์เจรจาค้าขายความรู้ความสามารถนี่กองเนี้ยไม่ต้องกลัวเลยมีความรู้ความสามารถอืมไม่ว่าคุณจะมูฟไปทำสิ่งใดหรือเดินทางเนาะเออก็จะดีคุณมีความรู้อะอาจจะมีการพูดการเจรจาที่ดีมีเทคนิคอืมมีความสามารถอะอืมประมาณนี้ อืม เนี่ย คุณ move จากสิ่งเก่าๆจริงๆ เออ แม้ว่าทุกเหมือนสิ่งที่ผ่านมามันมันยังไม่เต็มที่สำหรับคุณอ่ะ คุณอาจจะจะอยากที่จะไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือทำสิ่งใหม่ๆเนาะ เออ ช่วงนี้อาจจะมีความรำคาญหรือว่ารู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มนักเท่าไหร่อะ แต่ว่ามองว่าคุณจะได้รับการเติมเต็มนะ ถ้าคุณเดินทางหรือว่าคุณพัฒนาขึ้นน่ะ คุณจะสามารถ อืม เจอ partner หรือว่าเจอเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรเนี่ยอย่างเงี้ย เออ มาเติมเต็ม มาเติมเต็ม หรือว่ามาพัฒนามาสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้คุณได้เนาะ เออ แต่ช่วงนี้มันก็จะยุ่งยุ่งรำคาญ รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่อ่ะ เออ ให้คุณพัฒนาเนาะ มองหาสิ่งใหม่ๆอย่างเงี้ย ก็ ก็จะได้ กองที่หนึ่ง เนี่ยแหละพลังงานของคุณ คุณมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วอะ เออ เป็นนักปราชญ์คนหนึ่งได้เลย อ่ะ แล้วแปะเซียนลงสีเนี่ย มีสติมีสมาธิเนาะ ติดต่อกับใครพูดจากับใครเจรจากับใครก็จะได้รับการช่วยเหลือที่ดี ประมาณนี้ อ่ะ มุ่งมั่นที่จะเดินไปข้างหน้าแล้วพัฒนาแล้วก็พัฒนาต่อไปนะคะ กองที่หนึ่งดี เกี่ยวกับการพัฒนาเนาะ การมูฟจากสิ่งที่มันยังไม่เติมเต็ม เพื่อให้ตัวเองเติมเต็ม โอเค กองที่สอง กองที่สอง The Emperor นี่ กองที่สองนี่ เจ้ายศเจ้าอย่าง มีความเป็นตัวเองสูงเนาะ เออ เป็นคนมีความรู้ความสามารถ เป็นคนมีอำนาจบารมีอยู่ในตัวเอง Emperor เป็นเจ้าของกิจการได้ เป็นเจ้าของกิจการ มีลูกน้องบริวารอย่างนี้ได้ ถ้าคุณยังไม่มี คุณยังไม่ใช่ คุณอาจจะมีพลังงานตรงนี้ที่สามารถที่จะ อืม เป็นเจ้าของกิจการได้ อืม ประมาณนี้ เป็นไพ่ของคนมีอำนาจ มีบารมีเนาะ มีความสามารถ โอ้โห กองที่สองดีมาก พระแก้วมรกตนะคะ ปรับตัวเปลี่ยนแปลงความมั่นคงบำรุ บรรลุเป้าหมาย เนี่ย คุณกำลังปรับเปลี่ยนปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์เนาะ สิ่งที่เป็นอยู่เพื่อให้เกิดความมั่นคง แล้วก็บรรลุ บรรลุเป้าหมาย เออ ไพ่ Emperor เนี่ย เก่งอยู่แล้ว คุณอาจจะวางแผนเพื่อความมั่นคงอยู่ก็ได้เนาะช่วงนี้ วางแผนเพื่อให้กิจการของคุณหรือว่าตัวคุณมั่นคงขึ้นเนาะ อืม แล้วพระพิฆเนศเนาะ มั่นคงยั่งยืนความเจริญก้าวหน้าสัมฤทธิ์ผล แน่นอนค่ะ สิ่งที่คุณกำลังทำจะสัมฤทธิ์ผลเนาะ ขอให้คุณ ปรับเปลี่ยน ในสิ่งที่ มันยัง อืม มันยังไม่ค่อยสมบูรณ์อ่ะ อืม สิ่งที่ จะทำให้เกิดความมั่นคงมากขึ้น ให้บรรลุเป้าหมายประมาณนี้ อืม อันนี้แหละคือปัญหาของคุณเนาะ มันต้อง ต้องมั่นคง ต้องยั่งยืน ต้องเจริญก้าวหน้า ต้องได้รับความสำเร็จประมาณนี้ แล้วบทสรุปบอกว่า เนี่ย พัฒนาให้ดีขึ้นหลุดพ้นวิบากกรรม บำเพ็ญทานบารมี เนี่ย ยิ่งคุณบำเพ็ญทานบารมีเนาะ หรือว่า พัฒนาชีวิตตัวให้ตัวเองดีขึ้นน่ะ แล้วก็พยายามปลดปล่อยพลังงานที่ มันทุกข์อะ ประมาณเนี้ย เออ คุณก็ คุณก็อาจจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมได้ ให้บำเพ็ญทานบารมีก็อย่างที่หน้าไพ่ ตอนที่ยังไม่เลือกไพ่เนาะ เออ ก็บอกแล้วว่าบางคนอะ ที่เข้ามาดูหลายๆคนอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรอยู่เนาะ อยากจะทำให้สำเร็จก็เหมือน ยังจะต้องพัฒนา ต้องปรับเปลี่ยน ต้องปรับปรุง กองนี้นะ ถ้า ถือศีลภาวนาหรือว่า อืม บำเพ็ญ เพียรอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เออ ก็จะทำให้คุณอะ ประสบความสำเร็จได้เนาะ เออ คุณจะรู้เองว่าคุณจะต้องปรับเปลี่ยนอะไร คุณจะต้อง อืม ทำบุญหรือว่ารักษาศีลหรือว่าต้องทำสิ่งใดอะ เออ แล้วมันจะดีขึ้นอะ แล้วเนี่ย พอได้สาปแช่งเนี่ย กองนี้มีอำนาจมีบารมี แต่ว่าเหมือนมีศัตรูเนาะ หรือว่ามีคู่แข่งที่เราไม่รู้ตัว อืม หรือว่าคนที่ไม่ชอบเรา เพราะอาจจะ ทุกคนแหละ มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ยิ่งคนที่อยู่สูง ก็ เราไม่รู้อะ ต่อหน้าเขาอาจจะดีกับเรา แต่ลับหลังเขาอาจจะสาปแช่งเราก็ได้ว่า อุ๊ย อืม อะไรอะ เขาเรียกอะไรนะ พยายามแบบ บางคนแบบใช้อำนาจแบบ ที่มันดูแบบอำนาจเกินไปอะไรเงี้ย ทำให้คนไม่ชอบ เขาอาจจะสาปแช่งว่าไม่อยากให้เราแบบสำเร็จก็ได้ เนี่ยเห็นไหม จริง กองนี้นะ ต้องมีแบบพวกศัตรู พวก บางทีก็อาจจะมองเห็นแล้วก็มองไม่เห็นเนาะ ก็ให้ระวัง เออ ก็เหมือนให้คุณรักษาศีล หรือว่าภาวนา หรือว่าสวดมนต์ หรือว่าทำทานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เพื่อเสริมบารมีให้คุณดีขึ้น เนี่ย เติบโตแน่นอน กองสองดีมาก เป็นเจ้าของกิจการดี คุณมีพลังงานที่ อาจจะเป็นผู้นำได้ เป็นเจ้าของกิจการ เป็นคนที่ สามารถช่วยเหลือผู้คนได้อย่างเงี้ย เออ ประมาณนี้เนาะ อืม อยู่ อยู่ในตำแหน่งที่ดีอะไรประมาณเนี้ย เออ อ่ะ กองสองก็ดีนะ แต่ว่าก็เหมือนอยากให้ ทำบุญถือศีลอะไรประมาณนี้หรือว่าภาวนา อืม อ่ะ กองสาม Ten of Swords กองสามนี่หนักสุดนะ อาจจะเจ็บโดนคนทำลายเนาะ หรือว่าเพราะการกระทำของตัวเอง หรือว่าการที่เราไปหลงเชื่อใคร หรือว่า อืม ได้รับความทุกข์หนัก อืม ประมาณนี้ อาจจะถูก หักหลัง หรือว่า ผ่านช่วงที่มัน หนักหนาสาหัสมาเนาะ เออ กองสามเนี่ย มองว่าถ้าบางคนขยันมากเกินไปเนาะ หรือว่ามุ่งมั่นเพื่อความสำเร็จมากเกินไป หรือว่าทำงานหนักมากเกินไป ก็ขอให้พักผ่อนให้เพียงพอเนาะ หาเวลาพักผ่อน หาเวลาดูแลสุขภาพตัวเอง อืม ประมาณนี้ ถ้าคุณได้ บางทีการที่มุ่งมั่นเกินไป หรือว่ามีระเบียบมากเกินไป บางทีมันก็ให้โทษเนาะ ทำแค่พอพอดี แค่พอรู้กำลังตัวเอง ถ้าเราเหนื่อยมากไปอะ เราก็จะได้รับแรงกดดันที่มัน ถูกอะ อืม ประมาณนี้ ถ้าเรารักตัวเองอย่างเงี้ย คนอื่นก็จะรักเรา แต่ถ้าเรา เบียดเบียนตัวเอง เพื่อให้ได้บางสิ่งบางอย่างที่มันเกินไปอะ มันก็ คนอื่นก็จะมาเบียดเบียนเราด้วยเนาะ เออ ตัวเราเองเรายังเบียดเบียนตัวเองเลยอะ แล้วใครจะมารักเรา ประมาณนี้ กองสาม เออ ก็ดูแลสุขภาพ กองสามเนาะ เออ อยากให้ดูแลสุขภาพ ก็ให้ระวังแบบบุคคลที่คิดร้าย บุคคลที่เรามองละ เอ๊ะ มาไม่ดีละ ให้ระวังออกห่างไว้เนาะ อ่ะ ช้างสามเสียนทำความดีความอุดมสมบูรณ์ คนคอยสนับสนุน กองสามทำความดีไว้นะ อืม จะมีคนคอยสนับสนุนเนาะ อืม เราก็จะได้รับความอุดมสมบูรณ์ ให้ทำความดีไว้กองสามมีแต่พระพิฆเนศ หรือว่าแบบเป็นช้างสามเสียนอะไรแบบเนี้ย ประมาณเนี้ย เขาบอกว่ากำจัดความชั่วร้าย ขจัดอุปสรรค อำนาจเหนือภูต กองสามเนี่ย มองว่าสิบดาบเนี่ย อย่าเบียดเบียนตัวเองนะ เพราะว่ายิ่งเราเบียดเบียนตัวเองคนอื่นน่ะ ก็จะไม่รักเราเหมือนกัน คนอื่นก็จะมาเบียดเบียนเราเนาะ เออ ให้รักตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองนะช่วงเนี้ย เออ แล้วเดี๋ยวเราจะรู้สึกว่าไอเนี่ยมาไม่ดีละ คนเนี้ยมาไม่ดี จะมาหวังผลประโยชน์จากเรา หรือว่ามาทำให้เราทุกข์แน่นอน อืม เราจะรู้ ประมาณนี้ กองสาม มองว่าคุณจะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือเนาะ คอยดูแลตัวเอง รักษาสุขภาพตัวเองเนาะ อืม ทำทุกสิ่งทุกอย่างแค่พอดีพอประมาณ ทำความดีไว้ ห้ามเบียด ห้ามเบียดเบียนใครเช่นกัน อืม องค์เทวราชเนรมิต ประกาศสิทธิ์ดลใจปกเกล้าคุ้มภัย สำเร็จดังหวัง อืม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะ สำเร็จด้วย ขอให้คุณรักตัวเองและดูแลตัวเองดีๆ อืม คุณจะได้รับการปกปกป้องที่ดีเหมือนกัน ทุกคนมีเทวดารักษาตัวเองเนาะ ถ้าคุณไม่รักตัวเอง คุณเบียดเบียนตัวเองอะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนเขาจะอยากอยู่กับคุณ อุ้ยมีไพ่ติดมาด้วย <laughs> ไพ่กองนี้ก็สับสับสามใบใช่ไหมอาแถมกองนี้เนาะ สมเด็จพระพุทธจารย์โต มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองกองนี้เนาะ กองสี่ เพราะว่าใต้ไพ่เนี่ย ไพ่ดาบเนี่ย สิบดาบเนี่ย เจ็บจ้ะ ทุกข์จ้ะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้โชคดีมากนะ เพราะว่าสิบดาบเนาะ อาจจะเป็นคำเตือนจากไพ่ อาจจะเป็นบุญสัมพันธ์กันที่เราได้มาเจอกัน ได้มาฟังเนาะ อืม มีคนเบียดเบียนคุณ มีคนจะทำให้คุณทุกข์ อาจจะทำให้คุณทุกข์ หรือว่าถ้าคนอื่นไม่เบียดเบียนเรา เราก็อาจจะ ช่วงนี้ก็อาจจะแบบหักโหมทำงานหนักหรือว่าอะไรเงี้ย อืม ก็ให้ให้ดูแลสุขภาพอย่างที่เราบอกเนาะ เขาบอกว่าความรู้แตกฉานศัตรูไม่กล้ากล้ำกลายขจัดภัยพาน เดี๋ยวคุณจะมีความรู้ มีเซนส์ มีบางสิ่งบางอย่างมาดลใจคุณอะ อืม ให้คุณรู้ทันคนเนาะ อืม ไม่มีใครกล้าทำลายคุณอะ ศัตรูไม่กล้ามาทำร้ายคุณ กองนี้ขอให้รักษาศีลห้า หรือว่ามีเวลาสวดมนต์เนาะ ไม่เบียดเบียนคนอื่น อืม เนี่ย แล้วไพ่กระทันหันเนี่ย อืม มีสติอยู่เสมอนะคะ เนี่ย แก้ไข กองนี้มีสติแล้วก็แก้ไขเนาะ กองนี้บอกให้มีสติเลย เขาบอกว่ากระทันหัน แก้ไขทางตัน เออ ทางตันนี่ก็อาจจะ ไอ้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นที่มันไม่ดีอ่ะ มันจะไม่มีทางที่มันจะไม่ดีละ อืม ให้มีสติแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆเนาะ เออ ทำสมาธิมีสติ เพราะว่าไพ่พระพุทธจารย์โตขึ้นมาเนาะ ศัตรูไม่กล้ากล้ำกลาย ขออย่าเบียดเบียนตัวเองแค่นั้นเนาะ ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพให้ดีระมัดระวังมีสติอยู่เสมอ กองสาม จบแล้ว จบแล้วนะคะทุกคน ก็ว่างๆ ถ้ามีโอกาสก็มาเปิดไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลไพ่ทารอตให้ฟังอีก เชื่อว่ามีบุญสัมพันธ์กันที่เข้ามาฟังเนาะ เออ ประมาณนี้ ก็เชื่อว่าสิ่งที่เราเปิดสิ่งที่เราอ่านให้ฟัง อาจจะทำให้คุณไปพัฒนาหรือว่า เอ่อ นำไปชีวิตที่มันดีขึ้นเนาะ ประมาณนี้ จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ